สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip ครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอนะครับ อาจารย์มีสูตรใหม่มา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 ฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ สำหรับอันเก่าที่เคยลงไว้ให้แล้วนะครับก็ยกเลิกนะสองสองสองคลิปเก่าที่นั้นนะครับมันไม่แม่นแล้วนะครับยกเลิกนะครับอันนี้จะแม่นมากเลยนะครับแม่นมากโดยเฉพาะเลขเด่นนะครับ อาจารย์จะนำเสนอให้ทุกๆท่านนะครับ ทำเป็น ลงทะเบียนกันนะครับ เพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอาจารย์จะส่งให้ทันทีเลยเพราะว่าทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีวิธีทำที่ง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับไม่ไม่ไม่ จะสอนแบบวิธีจับมือสอนเลยนะครับว่าเป็นยังไงไงผลออกมารับรองว่าแม่นมากนะครับ โดยเฉพาะเลขเด่นนะจับคู่ก็แม่นเหมือนกันนะครับมาเด่นๆนะครับก็อยากจะเอามาฝากสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เรามาฝากสมาชิกทุกๆท่านเผื่อว่าอาจารย์ไม่ได้ลงเลขให้หรืออะไรอะไรเงี้ยในอนาคตหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ ดูเอามาดูเอามาทวนได้นะครับเอามาคำนวณคำนวณแล้วก็เอาไปจัดการเองได้ใช้ได้กับทุกหวยนะครับโดยเฉพาะหวยรัฐบาลนะใช้ได้แม่นนะอาจารย์ทดลองทำย้อนหลังมาตั้งเป็นสิบสิบรอบก็โอเคเข้าทุกรอบเลยนะครับจับแม่นยำเลยนะครับวิธีการนะ สูตร หวยรัฐบาลนะครับ เพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ทักมาได้ที่โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม สี่ สอง เจ็ด เก้า นะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง แปด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง แปด ห้า ถูกต้องนะครับก่อนอื่นก็ทักไปทางไลน์ก่อนนะครับเผื่อว่า ใครสนใจทักไปทางไลน์เพราะว่าอาจารย์จะได้ เอา เอาคลิปลงไปให้ส่งให้ทางไลน์นะจะไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับประมาณนี้นะ สำหรับสมาชิกเก่าที่เคยลงทะเบียนไว้เมื่อชุดก่อนนั้นนะครับก็ให้ทักมานะครับให้ทักมานะอาจารย์จะส่งให้ฟรีๆนะครับเป็นการแก้แก้แก้คืนให้นะครับประมาณนี้เพราะว่าสองสูตรนั้นที่ นำเสนอไปมัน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 ไม่แม่นแล้วว่างั้นเถอะประมาณนี้อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยก็จะเริ่มคำนวณ เลขทั่วไปเริ่มจากพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวอาจารย์จะใช้สูตรนี้นะครับจะใช้สูตรนี้ทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าครับจะส่งให้ทันทีเลยนะครับเอาไปคำนวณเองเผื่ออาจารย์ไม่อยู่เผื่ออาจารย์ติดธุระเผื่ออาจารย์มี อุปสรรคอะไรพวกนี้ไฟหลับเน็ตไม่มาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็จะได้คำนวณเองนะครับตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง แปด ห้า ไอ ดี ไลน์นะทักไปทาง ไอ ดี ไลน์ก่อนก็แล้วกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่จะโอนก็ ค่อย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 แจ้งไป ทักมานะครับเดี๋ยวจะส่งหมายเลขบัญชีไปให้นะอ่าประมาณนี้นะครับทักมาก่อนนะครับหรือโทรมาถามก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ตัดสินใจอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็ นี้ก่อนแล้วกันเนาะครับครับครับ สวัสดีครับ